สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big No Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Funny Egg แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเติมเหรียญ Dogecoin นะครับ เพื่อซื้อ ไข่นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ สัตว์เลี้ยงตัวไหนนะครับ เพื่อเอาไปไว้ขุดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ ก็ เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับ ว่าทำไมผมถึง เลือกที่จะ ลงทุนในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ในเกมนี้เนาะ ก็ตอนแรกผมก็กะว่าถอนก่อนค่อย เติมเหรียญเข้ามาลงทุนนะครับ แต่ว่า ผมไปเห็นโพสต์ของเพื่อนท่านหนึ่งนะครับ ที่ เขาได้ทำการถอนไปเนาะ ก็มันทำให้ผมอดไม่ไหวนะครับ ก็ต้อง มาทดลอง สุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็อันนี้เป็นประวัติของคุณต้อมนะครับต้อง ขอบคุณเครดิตจากคุณต้อมนะครับ ที่ให้ยืมภาพมาเพื่อรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ อันนี้เป็นประวัติการถอนของเขาเนาะถอน 60 ดอกนะครับ อันนี้ก็คือคุณต้อมเขาได้ทำการลงทุนไปนะครับ ซื้อไข่ไป 1 ฟองนะครับ ก็ขุดได้วันละ 10 ดอกนะครับ ของเขาก็จะประมาณ5 วันได้ถอนครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เป็นประวัติการถอนของเขานะครับขอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นำมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ ก็อันนี้เป็นประวัติหน้าเหรียญที่มันเข้านะครับ ของ Binance เนาะของคุณต้อมนะครับ ก็ สำหรับเกมนี้นะครับ ผมมองว่า มันค่อนข้างที่จะได้กำไรเยอะมากเลยนะครับ มันเหมาะที่จะลงมาก แต่ว่า ไม่แนะนำให้ทุกคนมาทำตามนะครับ ซึ่ง ใครที่รับความเสี่ยงได้นะครับ ก็ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ก็เมื่อซื้อสัตว์เลี้ยงเสร็จนะครับ ต้องรอมันฟักตัวนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่ในหน้าของเหมืองนะครับ อันนี้เป็นตัวฟรีที่ผมขุดอยู่นะครับ ตัวปูเนาะ ก็ขึ้นไป 55 แล้ว อันนี้ผมเล่นมาประมาณ 30 กว่าวันแล้วนะครับ ประมาณ 35 วันแล้วเนาะ ก็5 วันแรกไอ้20 วันแรกก็ได้ไปประมาณ 13 ดอกนะครับ ก็เมื่อใครที่จะเติมเหรียญเข้ามาลงทุนนะครับ ให้ทุกคนศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นจะพลาดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อมาแล้ว คุณไม่ดูดีๆนะครับ ไข่คุณอาจจะเน่าได้นะครับ สำหรับใน ID ผมตอนนี้นะครับ มีเหรียญอยู่ 286 ดอกนะครับ อันนี้ผมเติมมาจาก Bitkub นะครับ ซึ่งมีเหรียญอยู่แค่นี้เนาะผมก็ ต้องเติมเข้ามาเพิ่มให้มันเป็น 299 นะครับ เพราะว่าไข่ที่เราจะซื้อวันนี้คือแพ็ค 299 เนาะ ไปดูที่ store ก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาซื้อไข่ฟองนี้เนาะ ไข่ฟองนี้นะครับจะสุ่มสัตว์เลี้ยงได้ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีลิง วัว แล้วก็หมาป่านะครับ ตัวแรนี่ก็คือหมาป่าเลยนะครับ ที่จะได้กำลังขุด 85 เมกะเฮิรตซ์เลยนะครับ ส่วน ตัวกากสุดตัวเกลือสุดนะครับ ก็คือลิงนะครับ สาธุนะครับ ขอให้ผมได้หมาป่านะครับ หรือไม่ก็วัวนะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ไข่สีส้มตัวที่ผมจะซื้อนี้นะครับ มันจะอยู่ได้ 4 เดือนนะครับ ก็ 2 วันจะสามารถเก็บผลผลิตได้ 1 ครั้งนะครับ ก็ 2 วันปุ๊บ สมมติว่าผมได้ลิงเนาะ 2 วันเนี่ยขุดไป มันจะได้วันละ 9 ดอกเนาะ 2 วันก็จะประมาณ 18 ดอกนะครับ 18.8 นะครับ ก็ 2 วันเนี่ยผมก็มาเก็บเหรียญทีหนึ่งนะครับ เหรียญก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋านะครับ เหรียญจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครที่จะซื้อไข่นะครับ ให้ศึกษาดีๆก่อนนะครับ ไข่ฟองสีส้มเนี่ยครับ ใช้เวลาฟักตัว 1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมแปลภาษาให้ดูเนาะ มันไม่แปลให้นะครับเอาแปลแล้วครับ ใช้เวลาในการ บ่มเพาะ 1 ชั่วโมงนะครับ มันจะฟักตัวนะครับ ก็ กดซื้อแล้วนะครับ ถ้าใครกดซื้อแล้วนะครับ ให้ไปดูที่หน้า หลักเลยนะครับ ให้กดที่บ้านหลังนี้นะครับ เพื่อส่งไข่นะครับ เพื่อส่งไข่จากบ้านหลังนี้นะครับ มาฟักตัวที่ ศูนย์ฟักตัวนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านฟักไข่เนาะ พอเวลาเราซื้อไข่เสร็จปุ๊บ มันจะ เราต้องมากดส่งอยู่ในบ้านหลังแรกนี้นะครับ บ้านหลังสีแดงนี่นะครับ ก็จะมีปุ่มให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งมันไปฟักตัวที่บ้านหลังนี้นะครับ ไม่งั้นถ้าคุณปล่อยไว้บ้านหลังนี้นะครับ ถ้าคุณไม่กดส่งมันไปนะครับ ไข่มันจะเน่านะครับ แล้วก็คุณจะเสียเหรียญทิ้งเฉยๆนะครับ ก็อันนี้เป็นคำเตือนก่อนนะครับ ก่อนที่ใครจะ คิดที่จะเติมเหรียญเข้ามา ลงทุนนะครับ ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 286 ดอกนะครับ ผมต้องการ 299 เนาะ 299 ผมจะต้องเติมเข้ามา 13 ดอกนะครับ ซึ่งกระเป๋าที่ผมจะใช้โอนเหรียญเข้ามาวันนี้นะครับ ผมจะใช้กระเป๋าของ Payeer นะครับ ก็ผมมีเหรียญในนั้น 25 เหรียญพอดีนะครับ 2 1 Action แต่จะเติมเข้ามาสำหรับวิธีการเติมนะครับ ให้ทุกคนไปที่บ้านหลังสีฟ้านะครับ ที่มันจะเป็นเขียนว่ากระเป๋านะครับแบงค์นะครับ เรากดมาที่แบงค์เลยนะครับ Copy หมายเลขกระเป๋าของเรานะครับ ของเกมเนาะ แล้วก็ไปที่ กระเป๋าที่เราจะโอนเข้ามาเลยนะครับ ในกรณีนี้ ในการสาธิตครั้งนี้ผมใช้กระเป๋า Payeer เนาะ สำหรับใครที่ใช้กระเป๋า Binance Bitkub ก็ได้นะครับ แต่จะใช้ค่าธรรมเนียมไม่เท่ากันเนาะ ก็คำนวณดีๆนะครับ ของ Bitkub เนี่ยจะใช้ค่าธรรมเนียมอยู่ที่4 ดอกนะครับ ที่คุณจะเสียในการโอนไปที่เกมนะครับ ส่วนของ Payeer เนี่ยมันเสียแค่ 6 ดอกนะครับ ซึ่งมันเสียเยอะกว่า 2 ดอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมมีเหรียญอยู่ในนี้พอดี ก็ยอดที่จะต้องโอนไปนะครับ ขั้นต่ำจาก Payeer เนี่ยนะครับ ก็คือ 25 ดอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันเป็นเศษในเกมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยถอด ออกมาทีหลังนะครับ ก็ผมโอนไป 25 เลยเนาะ 25 มันจะเยอะไปหรือเปล่า ไป 19 นะครับ ลองดูว่าได้ไหม รอสักครู่นะครับทุกคน เน็ตผมช้านะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนต้องขั้นต่ำต้อง 25 นะครับ ก่อนที่จะโอนออกจากแพลตฟอร์มตัวนี้ ต้องใช้ 25 ดอกนะครับ เป็นขั้นต่ำเนาะ ก็สำหรับใครที่ใช้กระเป๋าอื่นๆนะครับ ต้องดูยอดขั้นต่ำนะครับ ว่ามันต้องโอนเท่าไหร่ บางทีโอน1ดอกอย่างนี้อาจจะไม่ได้นะครับทุกคน อันนี้มันก็ยอดขั้นต่ำ25 เนาะ ผมก็โอนออกไปเลย เหรียญที่จะเข้าเกมก็คือ 25 ดอกนะครับ หักค่าธรรมเนียมไป 31 นะครับ 31 นี่คือรวมค่าธรรมเนียมไป 6 ดอกนะครับ ก็รวมกันเป็น 31 เนาะ เหรียญที่จะเข้าเกมก็ 25 นะครับ สำหรับใครที่งงก็ไม่ต้องงงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่เหรียญเข้าแล้วนะครับทุกคน เพราะว่า ในการโอนแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่นะครับ เพราะมันต้องผ่าน หลายจุดนะครับ กว่าเงินมันจะเข้านะครับ ต้องรอหน่อยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะตัดภาพไปอีกทีตอนที่เหรียญเข้าแล้วนะครับ ครับ ตัดมาตอนนี้นะครับ เหรียญก็เข้าสู่ เว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ 311 ดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อไข่เลยนะครับทุกคน ไปที่ store นะครับ กดซื้อเลยนะครับ ไข่สีส้ม confirm ไปเลย โอเคครับทุกคน เรียบร้อยครับ ไปดูที่หน้ากระเป๋านะครับทุกคน ไปที่บ้านหลังแรกเนาะ บ้านหลังสีแดงนะครับทุกคน ให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ กดส่ง ไข่ของเรานะครับ เห็นปุ่มที่ สีเหลืองๆนี้ไหมครับทุกคน ให้ทุกคนกด ตรงปุ่มสีเหลืองนี้นะครับ รีบกดเลยนะครับ เราต้องรีบส่งมันไปเพาะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะเน่านะทุกคน เลยเวลาไป เล็กน้อยเนี่ย ไข่มันอาจจะเน่าเลยนะครับ ให้รีบส่งไปเลยนะครับ ถ้าปุ่มนี้หายไปนี่คือทุกคนซวยนะครับ ไข่จะหมดอายุนะครับแบบด้านบนนี้นะครับ กดส่งเลย โอเคครับ ไข่ไปแล้วนะครับทุกคน ให้ไปดูที่บ้านหลังฟักไข่ครับ โอเคครับทุกคน จะใช้เวลาในการฟักตัวนะครับ เกือบ2ชั่วโมงนะครับ ก็สัตว์ที่อาจจะได้นะครับ ก็มี3ตัวนี้นะครับทุกคน
CRYPTOCUR.
โอเค สัตว์ที่เราจะได้ก็มี3ตัวเนาะ ผมขอให้ได้หมาป่านะครับทุกคน เดี๋ยวพอครบ2ชั่วโมงเสร็จปุ๊บนะครับ ว่าผมได้ตัวไหนเนาะ ผมจะมา รีวิวอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนนะครับตอนนี้
เมื่อเวลามัน ครบ2ชั่วโมงแล้วนะครับ มันก็จะได้เวลาฟักไข่แล้วนะครับ อันดับแรกผมขอตั้งชื่อก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตั้งชื่อน้องก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนครับ ได้เวลาเปิดไข่ครับ เรามาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ ขอให้ผมโชคดีครับผม โอ้ ได้วัวนะครับทุกคน โคตรสวย แต่ก็ยังถือว่าดีนะครับ ถึงไม่ได้หมาป่า แต่ก็ โอเคนะครับ พอได้สัตว์เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปดูในเหมืองนะครับ เราจะเห็นวัววิ่งมานะครับ โอเคครับทุกคน วัวก็เข้ามาอยู่ในเหมืองเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาคำนวณให้ดูนะครับว่า วัวตัวนี้นะครับ มันจะ ใช้ระยะเวลาในการคืนทุนกี่วันนะครับ ก็อันนี้ 2 วันต้องเข้ามาเก็บเหรียญครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ข้างล่างมันจะมีวันที่บอกนะครับ พอครบ2วันปุ๊บก็มาเก็บนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแผนให้ดูนะครับ เสียงผมอาจจะแหบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนนะครับทุกคน นี่นะครับวัว ที่เราได้นะครับ จะได้วันละ 10.11 เหรียญนะครับ จุด11นะครับ เราลงทุนไป 299 ใช่ไหมครับ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 30 วันเนาะ ตีเป็น 30 วันนะครับ คูณ 30 นะครับ ก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน 1 เดือนเนี่ย ผมจะคืนทุนนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณานะครับ ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้ก็ ลอง พิจารณาดูนะครับ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ ก็ลองคำนวณดูนะครับ ทั้งหมดนะครับ 4 เดือน ที่มันจะขุดได้นะครับทุกคน 4 เดือนที่มันจะขุดได้เนี่ย ก็ คำนวณไปเลยครับ 4 เดือนก็ 120 วันนะครับทุกคน คูณ 120 นะครับ ก็ 1,200 นะครับ กำไรมันค่อนข้างจะเวอร์อยู่นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ตามนี้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเว็บมันยังอยู่ หรือว่ามันได้ กำไรเยอะจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ